สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับ ที่ได้รับชมอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Pk House Studio นะครับ กับรายการ พี เค Review นะครับ ถ้าสินค้าตัวไหนที่ผมใช้แล้ว ถ้าตัวไหนดีนะครับ ผมก็จะมารีวิวให้ทุกท่านผู้ชมดูแบบเนี้ยนะครับ ก็แปลว่าตัวไหนที่ผมได้ใช้งานแล้วมันดีอ่ะผมค่อยเอานำมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แต่ถ้ามันไม่ดีเนี่ยผมจะไม่มาพูดให้มันเสียเวลานะครับ
ก่อนที่ท่านจะเข้าชมวิดีโอนะครับ ผมขอฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วเลือกทั้งหมดนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของผมแล้วนะครับ
ครับวันนี้นะครับผมก็จะมามีสินค้านะครับมารีวิวนะเพราะว่าตอนนี้ผมทำคลิปออกมาเพื่อจะตอบโจทย์ถึง ท่านที่ได้คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอยากจะให้ผมรีวิวในเรื่องของ GoPro นะครับว่าอยากจะให้รีวิวสินค้าตัวนี้นะครับว่ามีการใช้งานเป็นยังไงนะครับ ประโยชน์เป็นยังไง แล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ครับวันนี้นะครับผมก็มี นะครับ ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการใช้ GoPro นะครับ ซึ่งผมไม่เคยใช้ GoPro มาก่อนนะครับ ผมก็เลยต้องให้พี่ๆนะครับ หรือว่าเพื่อนนะครับ ที่เคยใช้ GoPro มาก่อนอธิบายให้เราฟังนะครับ นั่นก็คือ พี่หานนะครับพรทวัฒน์ปะรอบพันธ์นะครับ แล้วก็ อาร์ตนะครับอ่าหรือนายทวีศักดิ์ไคบุตรนะครับ หรือว่าฉายาก็คืออาร์ตอากาศ นะครับ ครับโอเคนะครับ เพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูการรีวิวในเรื่องของ GoPro เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากพี่พรทวัฒน์นะครับปรพันธ์หรือว่าพี่หานนะครับ ซึ่งซึ่งเราจะมาเรียนรู้นะครับ วิธีการใช้งานสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ GoPro มาก่อน
ครับ
อ่าก็คือสำหรับท่านไหนที่ที่ใช้ GoPro อยู่แล้ว หรือว่ามีความถนัดในเรื่องของพวกนี้อยู่แล้วก็ขอให้ผ่านไปนะครับ ก็แต่ว่าผมก็ไม่มีความรู้ก็เลยต้องให้พี่หานกับ อาร์ตนะครับ เป็นคนที่อธิบายให้เราฟังนะครับ
อ่าโอเคครับสำหรับที่ผมเคยใช้นะครับจะเป็นตัวจะเป็นตัว GoPro เจ็ด GoPro เจ็ด ออกมาประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับก็ ใช้มานี่เข้าสู่ปีที่ที่สามแล้วนะครับก็ ตอนเริ่มแรกที่ตัดสินใจซื้อนะครับเพราะว่าเป็นคนชอบเที่ยว ชอบเที่ยวแล้วก็ก่อนหน้านั้นคือใช้ใช้กล้อง ใช้กล้องอ่า ดี เอส แอล อาร์ หรือว่ากล้องถ่ายรูปนะครับเป็นเป็นตัวเป็นตัวถ่ายนะแต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งของกล้องถ่ายรูปหรือ ดี เอส แอล อาร์ คือมันมันหนักมันหนักแล้วก็
อืม
มันเรื่องระบบการสั่นเนี่ยมันมันมันไม่ได้นะครับ
แล้วแล้ว GoPro เนี่ยมันแตกต่างกับกล้องโทรศัพท์ของเรายังไงพี่
อ๋อ อย่างแรกเลยคือมันมันได้มุมที่กว้างกว่า
ในมุมที่กว้างกว่า
อ่าใช่เหมือนเราคุยกันเนี้ยถ้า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 เราถ่ายมันก็จะเห็นเห็นแทบบริเวณนี้แทบทั้งหมดเหมือนนั่งอยู่กับอ่ามีมิสเตอร์พีเคเนี่ยก็จะ
อ๋อ
เห็นทั้งตัวเลย
ครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นกล้องโทรศัพท์เราอาจจะเห็นแค่ ส่วนหน้าหรือส่วนจมูกส่วนตาอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
คือมันมันจะได้มุมที่
กว้าง
ที่กว้างกว่านะครับ
พูดง่ายๆก็คือว่า GoPro นี่เป็นมุมที่กว้างกว่าก็คือเป็นเลนส์วาย
ใช่ wide
อ่าเป็นเลนส์วาย
แต่แต่ว่าก็จะมีปรับได้อยู่ว่า wide super wide หรือว่าอ่า
อืม
linear linear ก็จะเป็นระยะกลางๆนะครับแล้วก็อ่าพวก อ่าสีแสงเนี่ยมันจะปรับให้อัตโนมัติ
อ๋อสีแสงนี้ปรับอัตโนมัติแล้วทีนี้ในเรื่องของ GoPro นี่อ่ามีกี่รุ่นนะครับตอนนี้
ตั้งเดี๋ยวนี้มันน่าจะอยู่ประมาณรุ่นที่เก้า
รุ่นที่เก้าแต่ว่าตัวนี้รุ่นที่เท่าไหร่ครับ
รุ่นเจ็ดครับรุ่นเจ็ด
อ๋อรุ่นเจ็ดอ๋อ
ก็แตกต่างข้อข้อแตกต่างคือรุ่นรุ่นเจ็ดนี่เป็น ถ้าใครที่อยากเริ่มเล่น GoPro แนะนำเจ็ดแปดเก้าครับ
เจ็ดแปดเก้า
อ่าครับเจ็ดแปดเก้าตัว
อ๋อ
ตัวเจ็ดเนี่ยจะมีคุณสมบัติตัวนึงที่ว่ามันเป็นระบบกันสั่น ระบบกันสั่น หนึ่งจุดศูนย์ เจ็ดมันจะเป็นตัวแรกที่จะเป็นระบบกันสั่น ถ้าเป็นแปดก็ สองจุดศูนย์ เก้าก็ สามจุดศูนย์ แต่ว่า คราวนี้ ความแตกต่างระหว่างเจ็ด เจ็ด แปด เก้าคือตัวเจ็ดเนี่ยมันจะต้องมีตัวตัวนี้เพื่อนเรียกว่า
อ๋อเป็นกรอบ
อ่าเป็นเป็นกรอบ
อ่าเป็นกรอบกันน้ำใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่กรอบกันน้ำกรอบกรอบกรอบเพื่อใส่เพื่อจะไปยึดใส่ไม้
อ๋อ
ยึดใส่อุปกรณ์ติดใส่หมวกกันน็อก
แล้วแล้วปกติแล้วไอ้มันไม่มันไม่ได้แถมกรอบมาให้เหรอครับหรือยังไง
แถมแถมแถมมาแถมมาแต่มัน แต่แต่มันจะแตกต่างจากแปดกับเก้าถ้าเป็นรุ่นแปดมันมัน มันจะมีขามาให้
อืม
จะมีขามาให้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องใส่กรอบแปดกับเก้ามีขามาให้อืม ส่วนเรื่องภาพเนี่ย เท่าที่ เท่าที่เคยยืมของอาร์ตไปถ่าย
อืม
แสงสีก็จะไม่ค่อยต่างกันแต่ว่าระบบเสียงของของแปดมันมันจะดีกว่าเพราะว่า อันนี้เนี่ยถ้าเสียงถ้าเสียงเนี่ยมัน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 จะต้องผ่าน มันจะต้องผ่านไอตัวอะไรเขาเรียกว่าฮอตฮอตชูหรือเปล่าไม่มั่นใจอ่ะเขา
อืม
คือเสียงเสียงมันต้องผ่านกรอบเข้าไป
อืม
อ่าเสียงมันก็เลยบางทีถ้าเราไปถ่ายอยู่ในบริเวณ ถ้าเราไปถ่ายใต้ใต้น้ำอย่างเงี้ยใต้น้ำแล้วเรายกขึ้นมาเหนือน้ำอย่างเงี้ย
อ๋อแปลว่า GoPro นี้สามารถที่จะไปถ่ายใต้น้ำได้
ได้
ได้อยู่
อ๋อ
ถ่ายได้น้ำได้เลยโดยที่ไม่ต้องใส่อะไร
แล้วระดับความลึกได้เท่าไหร่ครับ GoPro เนี่ย
ตามถ้าบอกว่าตามอ่ารีวิวตามรีวิวตามที่ออกโฆษณา
ไม่แน่ใจ
อ่า
มาบอกว่าสิบเมตร
อืม
อ่าสิบเมตรโดยที่ไม่ต้องใส่อะไรแต่ว่า
ได้ได้เวลาพี่ได้เคยได้ไปทดสอบหรือยังครับว่ามันได้จริงไหม
กันน้ำอยู่แล้ว
พี่ก็เคยอยู่พี่ส่วนมากพี่จะเอาไปถ่ายเรือ
อ๋อ
ไปติดตรง ติดตรงหัวเรือตอนเขาแข่งก็มีเรือล่ม เรือล่มแล้วก็มันก็
อืม จมลงไป
จมไปกับเรือแล้วก็พลิกขึ้นมา
อ๋อ
อ่าแล้วก็ ยังใช้ได้อยู่
ก็ยังใช้ได้
แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มใช้ไม่ได้แล้วมันเข้าสู่ปีที่สามแล้วมันมีด้วยด้วยด้วยสภาพ ปุ่มเปิดมัน มันมีรอยขาดแล้วนะครับเหมือนเหมือนเหมือนเราเหมือนเวลาเราเปิดเราต้องใช้บางทีก็ใช้นิ้วจิกเนาะมันก็ขาด
อืม อ๋อโอเคอันนี้ก็คือ
อ่ามัน
ข้อมูลเบื้องต้นที่อ่าพี่หานเคยใช้งานมานะครับเนี่ยถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ยังไม่เคยใช้
อ่ะ
GoPro หรือว่ายังไม่ทราบว่า GoPro มันใช้งานกันยังไงหรือ GoPro แต่ละรุ่นมันแตกต่างกันยังไงนะครับที่หลายๆท่านถามผมก็มาในช่องนะครับว่า อ่าอยากให้รีวิวไอ้ GoPro หน่อยนะครับว่า GoPro แต่ละรุ่นเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงแล้ว GoPro รุ่นเจ็ดกับ GoPro รุ่นเก่าที่พี่เคยใช้งานมันแตกต่างกันยังไง
พี่ยังไม่เคยใช้รุ่นเก่าแต่ว่าแต่ว่าที่หลักๆเลยจะเป็นระบบระบบการการสั่นเนี่ยแหละ
อ๋อ อ๋อ
การสั่นเวลาเราเวลาเราเดิน เดินถ่ายเหมือนเราเหมือนเราถือเดินถ่าย
ครับ
สบายใจได้เลยเราไม่เวลาเราไปตัดต่อมันจะไม่มีไม่มีไม่
อ๋อไม่มีความสั่นสะเทือนของภาพอ๋อ
อ่ะไม่มีความสั่นใช่มัน smooth ไปเลย
แล้วของอาร์ตเหรอครับอาร์ต อาร์ตใช้รุ่นไหน
อ่าของผมใช้ GoPro แปดครับ
GoPro แปดอ๋อแปลว่าของอาร์ตนี่ใช้ GoPro แปดของพี่ยังเป็น GoPro เจ็ด
เจ็ด
ก็คือตอนนี้ก็คือ ในปัจจุบันนะครับมีมีเจ็ด แปด เก้า
ก็ อ่าอ่าเจ็ดแปดเก้าพวกหกพวกห้าก็มี
ใช่ไหม อ๋อก็คืออันนี้ก็คือถ้าถ้าต่ำกว่าเจ็ดลงมาก็คือกลายเป็นรุ่นเก่าไปแล้ว
อ่าใช่รุ่นเก่า
อ๋อตอนนี้ก็คือถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากจะตัดสินใจใช้ GoPro ให้ใช้รุ่นเจ็ดขึ้นไป
เจ็ดขึ้นไปจะจะคุ้มกว่า
อ่า อันนี้แล้วประโยชน์ที่พี่พี่ได้จากการใช้ GoPro เนี่ยคือ อะไรบ้างครับ
ประโยชน์ก็ส่วนมากจะผมจะ ทำทำคลิปอ่าทำทำทำคลิปในในช่องเนาะก็มันมีประโยชน์คือถ้าเรา จะถ่ายจะถ่ายตัวเองเนี้ยเราก็ ถือถ่ายอย่างเงี้ยเลย
อ๋อ
ใช่เดินถ่ายเดินคุย เนี้ยมันมันจะสะดวกมันจะเห็นหมดแล้วก็
ครับครับ
เราพลิกไปพลิกมาได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ตั้งค่าเยอะเพราะว่า
อืมอืม
เอาลงช่องเต็มที่ก็ อ่า Full เอช ดี เนาะพันพันพันแปดสิบ พี
Full เอช ดี
อ่าแล้วแล้วก็ ส่วนอ่า frame rate frame rate เนี้ยก็แล้วแต่มันมันตั้งได้เยอะถ้าถ้าใครมีโปรแกรมดีๆ
อืม
อ่าสามารถตั้งได้แบบ frame rate เยอะๆพวกสองร้อยสี่สิบแล้วเอามา slow motion ก็ได้แต่ถ้าเราถ่ายทั่วไปก็สามสิบเฟรมหรือหกสิบเฟรมอืม
อ๋อ อืมอืมสำหรับผมเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่า frame rate ใช้อะไรยังไงแบบไหนผมใช้โปรแกรมในการ
อ่าอ่า
slow หรือว่าเร่งความเร็วอย่างเดียวผมไม่รู้ว่า
อ่า
frame rate มันใช้ยังไง
frame rate ก็มันมันเหมือนกับว่าถ้ามิสเตอร์พีเคเอาเอาไปเอาวิดีโอตัวหนึ่งไปไปยืด
<laughs> อ่า อ่า
ถ้าเราถ่าย frame rate มาเยอะๆประมาณสักสองร้อยสี่สิบเนี่ย
อ่า
ภาพมันจะไม่ ไม่สะดุด
ไม่สะดุด
มันอ่ามัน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 จะไหลแบบ slow แบบเนียนแต่หากเราถ่ายมาสามสิบเฟรมพอพอเราเอาเฟรมมายืดออกมันจะเหมือนตึ๊ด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 แต่แต่แต่ละเฟรมที่มันหากันอ่ะ
อืม อ๋อ
อืม
อืม
อ่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวข้องกับอ่า GoPro เจ็ดนะครับ ที่พี่หานหรือว่าพี่พรธวัฒน์ปรพันธ์นะครับ ได้ทำได้ดำเนินการใช้มาแล้วก็บอกได้เลยว่าอ่าตั้งแต่ใช้มาเป็นยังไงบ้างนะครับ กันน้ำได้ แล้วก็ทุกรุ่นก็กันน้ำได้แหละเนาะ
กันน้ำได้
อ่ากันน้ำได้เพราะว่าเป็น GoPro
ใช่แต่หาก
แล้วก็อ่า
แต่แต่แต่หากว่าไม่ไม่มั่นใจมันก็จะมี มีกรอบมีกรอบกันน้ำถ้าเราสั่งซื้อเพิ่มก็ได้
อ่า โอเคนะครับ
อืม
นี่ก็คือความรู้นะครับที่เกี่ยวข้องกับ GoPro เจ็ด นะครับ ถ้าเกิดท่านไหนที่ติดตามช่องผมอยู่แล้วก็อยากรู้ว่า GoPro แตกต่างกันยังไงนะครับ ก็มีประมาณนี้ต่อไปนะครับ ผมก็จะให้ คุณพี่อาร์ตนะครับ หรือว่าคุณอาร์ตนะครับอ่าและพี่ศักดิ์ไพบุตรนะครับ เป็นคน อธิบายให้เราฟังในเรื่องของ GoPro แปด นะครับ พร้อมกับบอกเลยว่าข้อดีข้อเสียของ GoPro แปด เป็นยังไงนะครับ